อันนี้นะครับ เราก็จะเริ่มทำการแพ็คของ เข้ากล่องลังนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค อัดคลิปจะมีดูของ แล้วก็อัดคลิปตอนแพ็ค เดี๋ยวนะ bubble อยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวดูของข้างในก่อนดีกว่าเนาะ แก๊สหนึ่งกระป๋อง standby ไว้ ในกล่อง กระเป๋าพร้อมอุปกรณ์ อาวุธ ของเล่น นะครับ มีในนี้แล้วแส้ทำความสะอาดตัวปืน กระสุน speed load ของกระสุนข้างในนี่นะครับ โอเคนี้ก็โดยตัวมันเองอะเขย่าไม่ค่อยเย็นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะแพ็คด้วยพลาสติก ไอ้ bubble กันกระแทกเนาะทำดูนะ โอเค bubble กันกระแทก เอาไว้กัน แค่กระแทกธรรมดา ที่หัว นะครับ พันไว้เฉยๆเพราะว่าตัวมันเองมันแข็งแรงอยู่แล้ว นะครับ นี่คือถังแก๊สนะครับ กระป๋องแก๊ส บับเบิ้ลไว้เบื้องต้นเนาะใส่ตรงกล่อง ตัวปืน นี้ให้เขาหน่อย เดี๋ยวห่อด้วยถุงก่อน ครับ ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะบับเบิ้ลไม่ได้อยู่แล้ว แบบนี้นะครับ เราก็จะนำกล่องมา ซับ โอเค ก็ห่อต่อเลย นะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย อีกข้างนึง กันหลุด มันขาด อาทิตย์ ครับ ไปเลยครับ เราจะห่อด้วย เราก็จะกันโยก โยก ก็จะ ม้วนบับเบิ้ลตัวเนี้ย ล็อกกับแก๊สไปเลย นะครับ ล็อกบับเบิ้ลกับแก๊สอย่างนี้เลย จะดูอลังการมาก นะ ชึบ ชึบ มีอะไรมากครับ โอเค ประมาณนี้ครับการแพ็คนะครับ โอเค ก็จะลงกล่อง ชึบ เราก็จะเขียนชื่อที่อยู่ที่การจัดส่งนะครับ เข้าไป ก็จะตรงๆ ก็จะตรงๆหน่อยนะครับ จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวก็แปะท้าย เป็นอันเสร็จพิธี นะครับ โอเค